มาเมื่อวันที่ 11 มิถุนายนนะคะครบปีหนึ่งพอดี
ต้อง 11พอดีเลยนะ
เลข 11 พอดีเลยใช่
ต้องไปฟังวันที่ 11ด้วยนะ
11 มิถุนายนนะไปฟังผลทำอัลตราซาวด์เสร็จแล้วทำแมมโมแกรมเสร็จแล้วแล้วก็ทำเอ็กซเรย์ตรวจเลือด ปรากฏว่า ไอ้ตรงที่มันเป็นเม็ดๆที่เต้านมด้านขวาไม่มีไม่เจอ
เออ
แล้วไม่โตเชื้อไม่มีเลยนะคะเลือดปกติปอดปกติอันนี้หมอยังตกใจเลยว่า
เดี๋ยว เราต้องบอกกันนะว่าเราไม่ได้หมายความว่าพีระมิดรักษามะเร็งนะไม่ใช่นะคะอย่าคิดอย่างนั้นแต่ว่าเราใช้พลังงานแล้วก็เพราะว่าเดี๋ยวคน
ใช่ใช่ใช่ เจี๊ยบเชื่อตลอดว่าเจี๊ยบจะหาย
เชื่อว่า คือเราใช้จิตดึงดูดความแบบ
อืมอืม
ความโชคดีสิ่งดีๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราคิดว่ามันดีมันก็ดีเดี๋ยวทุกคนจะคิดว่าเอามะเร็งพีระมิดรักษามะเร็งเหรอไม่ใช่นะอย่าเพิ่งเดี๋ยวบางคนจะตีความหมายผิด
อืม อืม
เขาใช้พลังงานบำบัดซึ่งพีระมิดเนี่ยมันเป็นตัวดึงดูดพลังงานของเจี๊ยบเขาใช่ไหม
อืม แต่ก็ต้องบอกเลยว่าความเชื่อของเจี๊ยบเนี่ยเจี๊ยบเชื่อว่าเจี๊ยบจะกลับมาดีแน่นอนแล้วเจี๊ยบเชื่ออย่างนี้เจี๊ยบไม่เคยคิดว่าเจี๊ยบเป็นมะเร็งนะเห็นไหมเจี๊ยบไปแบกของหนักๆทำงานตลอดนะคะตั้งแต่ผ่าตัดมาเนี่ยเจี๊ยบทำงานตลอดนะไม่ได้นอนซมนะว่าอุ้ยกูเป็นมะเร็งนะกูต้องเป็นนู่นต้องหายากินนะ
เพราะส่วนใหญ่อะคนจะชอบคิดอย่างนั้นแล้วก็จะนอนซมแล้วก็จะแบบ
เจี๊ยบนี่กินทุกอย่างกินทุกอย่างจะถามหนิงได้นะคะส้มตำปลาร้านี่เจี๊ยบกินหมดเลยนะกินทุกอย่างเลย
ลุกลาม ก็เราปกติเราไม่ได้เป็นอะไรอะเราจะไปคิดอะไร
ใช่เพราะเจี๊ยบคิดว่าเจี๊ยบไม่เป็นอะไรไงคะทำงานหนักๆแบกของหนักๆเหมือนเดิมไปทำกิจกรรมนั่งพาคนนั่งสมาธิเหมือนเดิมแล้วพอผลออกมาว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่มีผลละมันหายไปละมันหายไปจากตัวเจี๊ยบละเจี๊ยบก็ถึงว่าเฮ้ย มันเป็นความเชื่อมันเป็นพลังมันเป็นกฎแรงดึงดูดที่เจี๊ยบใช้เลยนะ
อันนี้คือยังไม่ได้หายดีนะเพราะหมอ
ต้องบอกก่อนนะอีกปีนึ
นัดอีกปีนึงถึง
งมาพบกันค่ะ
คือถ้ามันเป็นอะไรเนี่ยหมอจะต้องบอกเราละแต่แสดงว่ามันยังโอเคอยู่พอ 1 ปีค่อยมาใหม่นะ
อ่า ใช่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  ใช่ใช่
ทีนี้เราพูดถึงเรื่องพลังงานเยอะละเรื่องกฎแห่งแรงหนึ่งว่ากฎแห่งแรงดึงดูดอะแม่งแบบมหัศจรรย์มากๆนี่ต้องบอกอย่างนี้นะในหนังสือเมื่อก่อนนี่เป็นคนที่ไม่เชื่อนะไม่เชื่อเรื่องพลังงานเรื่องกฎแห่งแรงดูดเราไม่รู้จัก
อืม อืม อ๋อใช่เขาไม่เชื่อจุเลยแหละ
ไม่เชื่อเลยแล้วว่าบ้าทะเลาะกันบ้านพังโอ้โหจริงๆไม่เอาด้วยเลย
อืม <laughs> ไม่พูดกันเลยพี่น้องไม่พูดกันเลยนะคะบางทีเราโกรธกันเลยนะโกรธกันไม่พูดกันเลยนะ
จริงเพราะว่าเราไม่เชื่อไง เพราะเรื่องนี้แหละไอ้เรื่องกฎแห่งแรงดึงดูดเรื่องพลังงานบ้าบอคอแตกจนกระทั่งเราเริ่มแบบศึกษาด้วยตัวเองอ่ะแล้วสิ่งที่พี่เราบอกมาหนิงมีเพื่อนอีกคนนึงชื่ออีนิ้ง
เพราะเรื่องนี้แหละ เดี๋ยว อ๋อ
อีนิ้งเนี่ยเขาแบบเขาเป็นพวกแรงดึงดูดเหมือนกันกฎแห่งแรงดึงดูด
อืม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 
แล้วเราก็ไปซึมซับจากเพื่อนเราที่อยู่ต่างประเทศ
คุณแจง
สกอตแลนด์ไอ้แจงเนี่ยเขาเป็นคนที่เชื่อเรื่องแบบนี้มากเจี๊ยบเพราะเขาก็เป็นแฟนคลับของลอนดาเบิร์นด้วย
อืม อืมอืม อ๋อ
เราศึกษาหลายๆอย่างจนกระทั่งหนิงเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเล่มนึงแล้วหนิงอ่ะจะเขียนแบบมีคำกล่าวขอบคุณครูบาอาจารย์หนิงจะยกให้เขาเป็นครูบาอาจารย์1 ใน 3ก็คือแจง
โอ้เพิ่งรู้นะเนี่ยเพิ่งรู้เนี่ย
มีแจงมีเจี๊ยบมีอีนิ้ง3คนในหนังสืออันนี้นะหนิงจะเขียนขอบคุณ
อ๋อเหรอเรียกฉันไม่เป็นอาจารย์เลยเหรอ่ะ
ครู ใช่แล้วก็พระไพศาลวิสาโล
โอ้
ขอบคุณคุณ
อืมอืม
พระไพศาลวิสาโลแล้วก็ขอบคุณคุณอาทรสำนักพิมพ์ต่างๆที่แบบช่วยให้หนิงได้มาจุดนี้ที่หนิงได้การมาเป็นนักเขียนนะหนิงเขียนหนังสือมาทั้งหมด11เล่มนะทุกคน
อืม
นี่เล่มที่เนี้ยหนิงชอบเล่มนี้มากเพราะเป็นเรื่องแบบมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับชีวิตหนิงเองแล้วหนิงศึกษามันโดยที่ไม่ได้ไปเข้าคอร์สเพราะเมื่อก่อนเนี้ยไม่เชื่อเรื่องแบบนี้แต่นี่หนิงเชื่อในนี้มีเรื่องราวเยอะแยะมากมายที่หนิงประสบความสำเร็จด้วยการใช้กฎแห่งแรงดึงดูด
อืม อืมอืมอืม เอ๊ะ มันมีโค้ชอยู่คนหนึ่งที่หนิงเล่าให้ฟังว่าจะชวนหนิงไปพูดในงานเขา
ชื่อดัง ขอไม่เอ่ยละกันนะคะคนนี้ดังมากนะเบอร์ต้นๆของเมืองไทยตอนนั้นหนิงได้รับรางวัลชมนาทมาใหม่ๆรอบแรกนะแล้วเขามาติดต่อหนิงให้หนิงไปเข้าคอร์สเพื่อไปเรียนเรื่องกฎแห่งแรงดึงดูดพวก NPL อะไรต่างๆเงี้ยแต่นี่ไม่ไปค่ะเพราะว่าไม่เชื่อไงตอนนั้นยังไม่ได้เขียนเล่มนี้นะ
อ่า อืม อื ม อ่า อืม อ๋อ
ไม่มีความเชื่อเรื่องนี้แต่
อืมอืมอืม
พอเวลามันผ่านไปผ่านไปเราเริ่มมาศึกษาปุ๊บเนี่ย 5-6 ปีผ่านไปอ่ะ หนิงต้องบอกว่าเขาเก่งมาก
อืม
ถึงแม้ว่าเขาจะมีชื่อเสียงเสียแต่เป้าหมายของเขาคือดึงดูดเรื่องเงินและเขาก็ได้
อืมแล้วก็ทำได้เขาทำได้ก็คือเขาดูดเรื่องเงินไงคะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เขาจะได้เงินมา
เขาดึงดูดเรื่องเงินน่ะ เขาก็ประสบความสำเร็จเนี่ยแม้จะคนจะด่าทั้งประเทศก็แล้วแต่ก็ช่างเพราะว่าเป้าหมายเขาอะมาเพราะดึงดูดเงิน
อืม อืม
คุณรู้จักชอนไหม ชอนบูรณะหิรัญน่ะ ชอนนี่เขาก็มาดึงดูดเรื่องเงินนะเขาก็เรื่องกฎแห่งแรงดึงดูดเหมือนกัน
อืมอืมอืม
และชอนเขาก็มีเป้าหมายว่าฉันมาเพื่อดึงดูดเงินตอนนี้ชอนเรียบร้อยหายไปแล้วรวยได้เงินไปตามสมความปรารถนาแล้ว ชอนเนี่ยเขาเมคทุกเรื่องมักหนิงเป็นแฟนคลับชอนนะ แล้วแรกๆเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมแบบเป็นอย่างนี้ว่าเป็นอย่างนั้นไหมจนกระทั่งหนิงมาศึกษาเรื่องกฎแห่งแรงดึงดูดก็เลยคิดว่า
อืม ก็ถูกต้องของแล้วเออถูกต้องแล้วที่เขาทำอย่างนี้เพราะเขาต้องการเรื่องนี้ไงคะ
ชอนก็มาถูกแล้ว ใช่ เขาต้องการเรื่องเงินเนี่ยเขาไม่ได้สนใจใครจะคิดยังไงอะไรยังไงก็ช่าง
เออ อืมอืม
หนิงจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเรื่องดึงดูด รางวัลชมนาทรอบสอง
อ่ะ
คือหนิงอ่ะพอรู้จักเรื่องการใช้กฎแห่งแรงดึงดูดทุกคนกฎนี้มันเป็นกฎมหัศจรรย์มากๆมันเป็น กฎธรรมชาติที่มนุษย์ทุกคนสามารถศึกษาได้เรียนรู้ได้ทำเกิดขึ้นได้อะไรเงี้ย
อืม
คือรอบสองเนี่ยหนิงไปเขียนหนังสือรอบแรกเราเขียนหนังสือชีวิต ฉันคือเอลี่กับประสบการณ์ข้ามแดนเนี่ยเวลาผ่านไปประมาณ 4-5 ปีหนิงกลับมาเขียนหนังสืออีกเล่มนึงและหนิงเชื่อว่าเล่มนี้กูจะต้องชนะ ต้องชนะให้ได้ยังไงกูต้องได้รางวัลที่หนึ่งและหนิงใช้กฎแห่งแรงดึงดูดค่ะด้วยการจินตนาการว่าตัวเองน่ะขึ้นไปบนเวทีนะ แล้วก็ไปรับรางวัลชมนาทจาก มือแบบคนที่มามอบรางวัลชมนาทก็คือคุณชาติสิริโสพลพานิชค่ะเขาเป็นประธานเป็นกรรมการเป็นสปอนเซอร์
อืมเป็นสปอนเซอร์ในรายการ
ใน แล้ว ของให้กับสำนักพิมพ์ประพันธ์สาร
อืม
เพราะว่ารอบแรกอ่ะหนิงก็รับจากคุณชาติสิรินะ รอบสองหนิงคิดว่ากูจะต้องขึ้นอีกรอบหนึ่งและฉันต้องได้รางวัล
อืม
เดี๋ยวรอบสองฉันจะต้องแต่งตัวหนิงจินตนาการเลยนะว่าฉันจะใส่เสื้อสูทนะเพราะว่าฉันอยากแต่งตัวเป็นแบบนักเขียนบ้างอ่ะเข้าใจว่า
อืมอืมอืม
ฉันจะซื้อเสื้อสูทอ่ะว่าแล้วกูไปเลยไปซื้อเสื้อสูทมาหนึ่งตัวซื้อกางเกงซื้อแบบตามที่เราต้องการนะว่าวันรับรางวัลนะแล้วก็จินตนาการภาพที่หนิงแบบ รับป้ายรางวัลอ่ะ ทุกอย่างหนิง เตรียมการให้เสร็จสรรพเรียบร้อย และเชื่อป่ะทุกคนหนิงได้รางวัลชมนาทรอบ2เป็น double ชมนาทค่ะ
อืมอืมอืม
เอามาจนได้เพราะว่าทุกสิ่งอย่างที่หนิงจินตนาการมาอันนี้หนิงเลยเชื่อแบบสุดหัวใจเชื่อเต็ม ว่ามัน กฎแห่งแรงดึงดูดอะมันใช้ได้จริงอะ
อืมอืมอืม
มันใช้ได้นะ บางครั้งเราอาจจะรู้สึกเฟลเรารู้สึกแย่รู้สึกแบบเงินขาดมือเพราะว่าเราอ่อนแอไงแต่ถ้าเราลุกขึ้นมาแล้วเราใช้มันอย่างมุ่งมั่นตั้งใจเนี่ย
อืม
มันจะใช้ได้อีก มีอีกเยอะมากที่หนิงใช้กฎแห่งแรงดึงดูดทำงานแล้วหนิงประสบความสำเร็จในหนังสือเล่มนี้มี แบบ หลายหลายเรื่องเดี๋ยววันหลังอ่ะเราจะมาเล่าให้ฟังแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องนะว่า
อืมอืมอืม
เราอ่ะดึงดูดเรื่องอะไรบ้างนะเรื่องเงินเรื่องการเดินทางเรื่องแบบโหหนิงเยอะมากแม้แต่ห้องเนี้ยคุณรู้ป่ะหนิงเคยคิดนะว่า กูเบื่อมากเลยคือหนิงอยู่เมืองนอกมาตลอดแล้วหนิงก็จะอยู่อพาร์ตเมนต์อยู่คอนโดดีๆหรูๆอะไรอย่างเงี้ยมีเงินใช้ไม่ขาดมือแต่พอมาเมืองไทยแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่า ทำไมเงินมันหายากวะตอนนั้นยังไม่รู้จักกฎแห่งแรงดึงดูดนะทุกคน
อืม
ทำไมเงินมันหายากวะทำไมมันไม่มีงานอะไรให้เราทำเลยเราอยู่เมืองนอกเราสบายเราอยู่คอนโดดีๆแล้วดูห้องนี้สับปะรังเคมากไม่มีอะไรเมื่อก่อนไม่มีวอลเปเปอร์นะไม่มีอะไรเลยห้องโล่งๆเช่าเดือนละ
อืม
3,000 แล้วหนิงก็เลยแบบจู่ๆอ่ะ มันแวบเข้ามาในหัวคิดได้ว่า เฮ้ย คือเราเคว้งอะเราตอนนั้นเราตกงานแล้วเราก็เคว้งเราก็คิดน้อยใจเราไม่อยากอยู่ห้องนี้ละเราอยากจะไปอยู่คอนโดดีๆแต่เราเกิดความคิดขึ้นมาว่าเฮ้ย ห้องนี้มันก็โอเคนี่ว่า
อืม
มันก็ดีนี่
เริ่มรักห้อง
แบบเฮ้ยทำไมเราไม่รู้จักพอวะทำไมเราไม่เคยขอบคุณห้องนี้เลยเรามัวแต่ไปโทษนู่นโทษนี่โทษนั่น
อืม
ทำไมเมื่อก่อนเราอยู่ในคุกอะที่เล็กที่เล็กๆเนี่ยเรานอนเบียดติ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 ดหนิงก็ติดคุก3 ปี 6 เดือนเดี๋ยวเรื่องนี้ค่อยมาเล่ากันที่หลังนะเอาเรื่องนี้ก่อนทำไมเรานอนติดอยู่ในคุกได้กูไปประเทศไหนกูติดคุกทุกประเทศเลย
เออ
โอ้โหแคบมากห้องน้ำเข้าห้องน้ำก็ต้องแบบ 40-50 คนจะขี้จะเยี่ยวจะตดทุกคนได้ยินได้กลิ่นได้ยินแต่ห้องเนี้ยเรามีห้องน้ำส่วนตัวเรามีตู้เย็นเราอยู่ในเรือนจำอยู่ในคุกเราไม่เคยกินน้ำเย็นเลยนะกินแต่น้ำแบบน้ำก๊อกด้วยซ้ำนะน้ำที่แบบเขาจัดไว้ให้นักโทษกินอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
เรามีตู้เย็นเรามีโน้ตบุ๊กเรามีโทรศัพท์มือถือเฮ้ยเรามีทุกสิ่งทุกอย่างเรามีที่นอนเรามีเตียงเรามีโซฟานั่ง
อืม
ทำไมเราไม่เคยขอบคุณมันเลยวะเรามัวแต่ไปคิดว่าคือเรานึกแต่ความขัดสนนะนึกออกปะ
อืมอืมอืม
ถ้าเราคิดถึงความยากจนข้นแค้นอัตคัดขัดสนเนี่ยนะมันก็จะดึงดูดทำให้จิตใจเราย่ำแย่แล้วเรามันจะแย่ค่ะพอหนิงเริ่มขอบคุณห้องนี้นะมันเป็นเรื่องตลกมากทุกคน พอขอบคุณไปขอบคุณมาหนิงก็ลุกขึ้นมานั่งเล่าเรื่อง รู้สึกหัวนั้นร้องไห้ออกมาแบบน้ำตาพรั่งพรูมาเลยว่าอุ้ยขอบคุณมากๆขอบคุณห้องนอนขอบคุณเตียงนอนขอบคุณห้องน้ำขอบคุณระเบียงให้ฉันได้ไปดูดวงดาวดวงอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอหนิงลุกขึ้นมานั่งเล่าเรื่องทำ YouTube จ้ะ เดี๋ยวทุกคนจะเห็นรอบห้องหนิงนะว่ามีวอลเปเปอร์สวยๆหอไอเฟลมี ต้นซากุระนะและข้างหลังมีรูปมีอะไรเนี่ย จู่ๆอ่ะพอเรารักห้องปุ๊บมันมีคนเข้ามา
อืม
support ทุกอย่างฟรีหมดเลยนะในห้องเนี้ย
อืมอืมใช่ใช่
แฟนคลับเข้ามาทำให้ค่ะเข้ามาติดวอลเปเปอร์ให้หนิงทั้งห้องเลยสวยงามมากนะแล้วก็สวยอ่ะเดี๋ยวหนิงจะให้ดูรอบห้องนะเอาวันนี้คือกำลังพูดถึงเรื่องกฎแห่งแรงดึงดูดนะ
อืมอืมอืม
กฎแห่งแรงดึงดูดนะเจี๊ยบมันดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวยได้หมดนะ